แม่แมวข้างบ้านมันขนลูกมาอยู่ในห้องครัวแล้วแล้ว
อ้าวมาในห้องครัวเลยเหรอ
ใช่
มาได้ยังไงเอาเดี๋ยวไปดูที่มันไปทางไหนเนี่ย มาอีกแล้ว
ไม่รู้มันไปหรือยัง
โอ้ยมันมาหาของกินในห้องครัวแล้วเหรอ อุ้ยอุ้ย
ไม่รู้ว่ามันจะออกไปหรือยัง
อุ้ย ฮะ ไหน อุ้ยมันหอบมาอยู่ตรงนี้หมดเลย มันหอบลูกมาอยู่ในห้องครัวแล้ว ไม่ได้นะเอาเปิดประตูให้มันเร็วแม่มันจะออกไปแล้ว
แม่แมว เออ
ไม่ได้นะคะแต่เดี๋ยวก็คือเพ่นพ่านกันไปหมดเลย เดี๋ยวมันจะขึ้นโต๊ะกินข้าว อุ้ยมันเจอพี่บัวทำเสียงคู
ใช่ บะเจอบาบูนกับพี่บัว
อ่ะ อืมอุ้ยหางชี้หางคูคูและ
ลายมาก
แม่แมวเขาเขาเขาไม่ป้องกันลูกเขาเอาให้เข้าไปข้างนอกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมากัดกัน
แม่แม่ออกมาข้างนอกแล้ว
อ่าเห็นไหม เขาป้องกันลูกเขาไง ก็เห็นแมวตัวอื่น เห็นเห็นพี่ชาบูอ่ะ
กับบาบูน
โอ้กับบาบูน ไม่ได้นะไม่ไปนะ ไม่ทำร้ายคนอื่นนะเนาะ ไปไปพาลูก
แม่แม่มานี่เรา
อ่าไปพาลูกออกไปเลย นะ เออคนอื่นเขาอยู่ในบ้านอยู่แล้ว
โอ้น้องมานอนตรงนี้นี่น้องมานอนข้างล่างนี่มาเร็ว
อ้าว มันเริ่มร้อนแล้วไงมันไม่ไปนอนข้างบ้านข้างบ้านเย็น
อาทิอาตัวนี้ก็มานอนแผ่อยู่อาทิตย์
ใช่มันร้อนนะ
อาตัวนี้มานอนเมี้ยวอยู่อาทิอาทิอาทิ
อุ้ย ไม่ไหวแล้วมันพา ย้ายบ้านกันมาอยู่ตรงนี้หมด อ้าวไป ต้องปิดประตูไว้ไม่นั้นแม่มันจะเข้ามาอยู่แล้วพี่เดียครับ
ป้าปลาลูกมันจะตก เมื่อกี้มันกลิ้ง
เออเอาไปไป
แม่แม่ออกไปก่อนเร็ว
เออเทอาหารให้มันสักนิดหนึ่งสิ
เดี๋ยวมันกินกับแม่มันลูกสองตัวเลยนะ
เออ เออ
ลูกมันกินเก่งมาก
มันจะไม่ต้องเยอะเกินไปมันเดี๋ยว
เทประมาณไหนดีอะป๊า
อ่าเทไปหน่อยหนึ่งลูก
ประมาณไหนได้
หน่อยหนึ่งเทไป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  อ่ะพอแล้วพอแล้ว อ่ะเออเราพาไปให้มันกินที่ข้างบ้านก่อน ไม่งั้นแต่เดี๋ยวมันทะเลาะกัน
พาไปให้มันกินข้างบ้านเนาะ
อ๋อพาไปแต่ว่าประตูปิดไหมเอาไปแอบแอบอยู่ข้างๆบ้านหน่อย ข้างอ่ะ
เราจะพาไปดูกัน
เดินดีๆนะ
มาเร็วป๊า
เอาเอาไปไปไปตั้งที่ร่มๆตรงนั้นนะที่ที่ที่เงาร่มนี้นะลูกทางนี้
นะ
เออให้มันกินตรงนั้นก่อนก่อน เอาไป
ไปนะ
เอาไป
ตรงอื่นมัน
เออเอาตรงนั้นก่อน อ่ะโอเคเอามา
ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้
เร็วเรารีบเข้าบ้านเร็วเดี๋ยวมันตามไป อ่ะตรงนั้นก็ได้อ่ะตั้งไว้ อ่ะไปกินร่มๆอุ้ย
ไปเด็กๆไปกิน
เต็มเยอะแยะไปหมดเลย
อันน้องมานี่
เต็มไปแล้วอ่ะ
ไอ้ดัง
ไป เอาไม่เป็นไรเร็วเดี๋ยวพี่ดำมาจ้อง
ว้าย
เอา
ว้ายบู
อุ้ยเดี๋ยวมากันหมดเดี๋ยวแม่แมวไล่ตะเพิด
ป้าบูอยู่ทางนี้
พี่ดำมาด้วยเนี่ยพี่ดำมาด้วย
แต่ไม่เป็นไรพี่ดำตัวใหญ่แล้ว
อ่ะเห็นไหมเห็นไหมอือแม่แมวไล่เลย มาดูมาจ้องลูกเขาละ จ้องลูกเขา
หางโคตรฟูเลยอ่ะเหมือนเม่นเลยอ่ะ
เพ่นแนบเลย อ้าวโหหางฟูแล้วแม่
เหมือนเม่นแฟะเหมือนเม่นเลยอ่ะ
แม่หางฟูเลยแม่หางฟูอ่ะไปลูก
ว่าแต่แม่เลยดูลูกก่อน
ดูสิ อ้าวไปดูสิเดี๋ยวมีคนมาซื้อของ
นี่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 
อ้าวไปเร็วพาพี่บูหนีไปด้วยเร็ว
ไปชาบู ชาบู
เดี๋ยวพี่บูก็โดนแน่เลย
ไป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 
อ้าวไปพาพี่บูเข้าไปในบ้าน
ชาบูชาบูนี่นี่นี่ไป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 
เอออ้าวไป